สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ตอนเช้าสวยๆแหน่จังหน่อย พอแดดออกนี่ละ
พากันเฮ็ดอิหยังน้อแต่เช้าคัก
โอ้นี่ก็คือของ จัดเฮาล่ะครับเพราะว่าเฮาก็สิ เฮ็ดส้มงัวเด้อครับเทียบพี่น้องมาคือจังมื้อวานนี่ล่ะ เฮาก็สิมีน้ำฝากน้ำต้อนเขาเจ้า มื้อนี้ ส้มปลาโดเบิดแล้วเด้อครับ <laughs> เหลือแต่ส้มงัวเด้อบัดนี้บ่ทันเฮ็ดอยู่นี่กำลังสิจัดการไว้ทานี่ล่ะ
เฮ็ดส้มงัวไว้ฝากพี่ฝากน้องไว้กินนำล่ะพี่น้อง
ครับ
ห่า
โอ้แต่ว่าผมก็
ครับ
เทื่อมาฉุกเฉินเนาะ
ครับ ๆผ่านไปผ่านมาได้
ดีใจภูมิใจจังซี่แหละครับ
เอา ของเป็นฝั่งของฝากกลับบ้านเนาะเป็นของฝากเป็นน้ำใจจาก
เออ
พ่อปอม
ครับ
น้ำใจคือ FC ทุกคนนั่นล่ะ ให้เบิ่งแล้วแบบ เออ อย่างน้อยน้อยมาเราก็มีของฝากมีของต้อนแหน่
เพิ่นก็มีมาเฮาก็ต้องมีแนวฝากเพิ่นตัว
แต่ว่า แม่น
มันจังแม่น
บอกอาจารย์แหน่ว่าส้มปลาโดบ่ได้กินแล้วเด้อเบิดแล้ว <laughs>
<laughs> เดี๋ยวได้จึงเอาไหมครับผม ว่าปลาดุกนี่ก็บ่แม่นสิหาได้ซุมื้อเดะครับ ลางเที่ยก็บ่ได้ลางเที่ยก็ได้แต่ว่ามันก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามัน เฮาก็สิเอายากแหน่อยู่เดะ
แม่นครับพี่น้อง
<laughs> บ่แม่นว่าสิอั่นโอ้คืออยากเอาปลาดุกเด้อว่าซั่นว่า มันบ่แม่นสิได้ง่ายครับเพราะว่าปลาเฮาบ่ได้เลี้ยงไว้แม่นบ่ล่ะ แต่ที่แน่ผมสั่งมันอยู่เมื่อวานนี่กัดปลาอยู่ด่างผมจนมุนหมดแล้วโลด ด่างก็ขาดเพราะด่างนี่คันมันได้เล่น
อืม
นี่เฮาบ่ได้เป็นส้มปลาดุกนะครับเป็นส้มงัวซะกันเด้อมื้อนี้ เฮาก็สิสับ
เครื่องเทศเครื่องเทศมีหยังแหน่พ่อ
กันล่ะครับ บ่มีหยังเพียงแต่ก็มีแค่กระเทียม
มีแค่นี้บ่
กับเจียเท่านั้นแหละครับ
กับโอโนะ
โอ้เท่านั้นล่ะ
โอ้เนาะ
ครับ
สามอย่างเนาะ
จ้ะ
เท่านั้นครับผมกับข้าวเหนียวบ่ได้
ข้าวนำ
อ๋อเดี๋ยวข้าวเหนียวจั่งเอามาใส่ทีหลังเนาะ
ตัก
ข้าวเหนียวที่หนึ่งแล้วเด้
อืม แล้วใส่ข้าวสารได้บ่พ่อ
ได้อยู่ครับแต่ว่า มันบ่ถือกันบ่ได้
อ๋อได้
ถ้าใส่ข้าวสารนี่เราต้องเฮ็ดเป็นส้มแซ่คือจังอัน
อ๋อ
ปลาโดนั่นล่ะ
อันนี้คือให้ใส่ข้าวที่นึ่งแล้ว
แม่น
คั้นแล้วกินพร้อมนะ
แต่ว่าคันใส่ข้า
<laughs> ครูโยพาเฮ็ด <laughs>
วสารนี่ บ่เป็นง่ายเดะ
เออ
คือสิอยู่ประมาณ เป็น 2-3 อาทิตย์หรือว่าเป็นเดือนจังเป็นเดะ
อ๋อ
มันสิแปลกกันอยู่เดะ
คล้ายๆว่าเอาไว้กินนานนานเลย
แม่น คือตัวนั้นมันสิเป็นข้าวสารนี่ข้าวสารนี่สิค่อยเปื่อยเรื่อยๆเดะ จังสิออกรสชาติส้มให้เดะข้าวสารนี่
อืม
คือข้าวเหนียวนี่คือสุกแล้ว พอใส่เข้าไปปุ๊บนี่เพิ่นสลายตัวเลยเดะ แต่ข้าวสารนี่สิยังคือเก่าเดะ เพิ่นสิค่อยเปื่อยค่อยหยังเพิ่นซึมๆออกมาน้ำน้ำหยังนี่ล่ะ นี่มันสิเป็นอยู่ได้โดนอีหลีคือเป็นข้าวสาร
กระเทียมนี่ตำละเอียดบ่พ่อ
<coughs> ตำเลย
ให้ละเอียดบ่
ได้ละเอียด
เอาละเอียดเลยเนาะ
จังข้าวเนื้อข้าวหนัง เจ้าเฮ็ดขายอยู่ในตลาดผมไปซื้อกินแล้วผมบ่เห็นดอกกระเทียมเทีย
อืม
บ่เห็นจักชิ้นเลย
บัดนี้ก็ตักแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ กระเทียมผมก็ตำได้แล้ว บัดนี้สิมื้อนี้สิใช้ตำเอาครับพี่น้อง เพิ่นจั่งสิเข้ากันดีแล้วก็สิแบบ
อืม
คือจั่งเราลาบปลาตองเนาะพ่อ ตำ ผมสิตำ เดี๋ยวพ่อก็สิปรุงนะครับผม เพียง
คือเราสิตำนี่เราต้องใส่ ครบเลยดิ
อืม โอ้ ขึ้นกราบพอดี <laughs>
ครับตำไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าซุมนี้ เพิ่นก็สิเข้ากันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อก็สิปรุงหยังเข้ามาลงมาเทลงมาเรื่อยล่ะ ก็สิตามปริมาณเนาะพ่อเนาะเครื่องเทศ
เราต้องเบิ่งแหล้วว่า มันสมควรส่ำใดส่ำใดนั่นล่ะ ถ้าเราเบิ่งบ่ออกมันก็สิเป็นบูดเป็นเน่าเดะ
แม่น
แนวมื้อนี้
ครับ
เอามื้อนี้เราสิเริ่มปรุงแล้วครับจั่งตำบัดนี้มันจั่งสิเข้ากันได้เบิด
เอาลงไปนี่
บัดนี้เราสิใส่ข้าวเด้อครับบัดนี้ นี่คือข้าว โอ้
ครับข้าวเหนียวก็ประมาณนี้แหละครับประมาณ
สะ ไปเลยครับสะ
ปั้นหนึ่ง
แม่น
ปั้นน้อยๆเรานี่ล่ะ
ก็น้อยกว่าหน่วยไข่จักหน่อยเนาะ
ครับ
อันนี้คือมะโนะ
โอ้เนาะจ้ะ
มะโนะต้องใส่
โอ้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 
มันต้องใส่มันได้ส่วนเด้
<laughs>
นี่ละ กันบ่ได้ส่วนก็คือ บ่เป็นสัตว์เอา มันต้องให้
กันนะพ่อใหญ่แบมือเบิ่งกันนะ
อี
จ้า
เอา
ครับ นี่เด้อครับ สัดส่วน
บัดนี้เราสิตำให้ได้เนื้อได้หนังหมดเลยบัดนี้
ให้เข้า กันเนาะจ้ะ
คือเนื้อเนี่ย ก่อนเราสิห่อนี่เราชิมได้แม่นบ่พ่อว่ามันได้รสจั่งใด
ได้ ได้ได้
แต่ปลาเพิ่นก็ชิม เนื้อก็ชิมล่ะพี่น้อง
ได้
แต่ว่าชิมพอให้รู้รสซื่อซื่อ ถ้ามันขาดเหลืออีกเที่ยหนึ่งเนี่ย เพิ่นจั่งสิเติมที่มันขาดที่มันเกิน
ปกติแล้วเขาเจ้าเฮ็ดสมงัวนี่ว่าแต่ห่อตองเผลอบ่เดียวมาเคยกินแล้วดิ
<laughs> สมดอเพิ่นว่า
จักมันอะไรหรอกว่าแต่ห่อตองนี่ว่าสมรสเคยกินรสจักมันสมบ่สมกินก็แซ่บคือเก่าพุ่นน่ะว่าเอ้าสนุกว่า
แต่ซอยจุก็ซอยอยู่เนาะ
<coughs> นี่นะครับเฮาก็ บ่ได้เฮ็ด ไปซื้อไปขายหยัง ไปเทียพี่แต่น้องเฮามาคือจังเมื่อวานนี่จังซี่ล่ะมาก็บ่บอกกันเนาะครับ มาแบบจู่โจมซับไผไปเลยโอ้ยสนุกว่า
สับไผ่
แต่ใครเนี่ยผมเฮ็ดอันสมปลาดูไว้อัน
เพิ่นว่า
กระปุกหนึงบักใหญ่อยู่โลด
ไปอั่นมื้อนั้นตอบเม้นเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ได้เบิ่งอีกเพิ่นมัน ไปเบิ่งมื้อคืนนี้เพิ่นหั้นว่าสิไปกินส้มปลาโดเด้อพ่อเพิ่นว่า
<laughs> เดี๋ยวกินคือลูกนี่ไว้มาก็ได้
เป็นจั่งใดบุได้กินแล้วไปฮอดแล้วมิดอิ่มซิมอยู่
อี
<laughs>
<laughs>
แซ่บบ่บุ
แซ่บ อยู่บ่ฟังดอกทางแซ่บ
ครับพี่น้อง มันต้องตำแบบ เนี่ยเพิ่นพอเพิ่นเข้ากันเพิ่นสิเริ่มเหนียวพี่น้อง
เริ่มดิ
เริ่มเหนียวแบบคือจั่งปลาตองล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเข้ากันดี ใส่ครกเนาะ ใส่ครกตำนี่เพิ่นสิเข้ากันดีเลยพี่น้อง
เปลี่ยนกันตำเด้อ <chuckles>
<laughs> ฟักก็บ่แห้งแล้วผู้หนึงก็เป็นผู้ตำตัวแล้วผู้หนึงเป็นผู้สับแม่
เอา ตำ
สับแต่เช้าหัวแต่แล้วนี่แม่นจะว่าแดดออกนี่แม่
ตับบ่อั่น ได้ออกแรงคือผู้ตำเด้อพ่อใหญ่
โอ้เหนียว
สมงัว
เหนียวดีพี่น้อง
สมงัวหมอยัดมันคือคักแต่ว่าโอ้ยจังได๋ยังสิไปฮอดกันวะ ห่อใหญ่ๆแกไปกินกับกินยิบคักเลยวะ <laughs>
พ่อใหญ่เราเว้ากันก่อนบัดนี้เราเฮ็ดห่อใหญ่บ่ได้เดะหั้นมันสิบ่คู่พี่คู่น้องบัด
นะ เขาก็เฮ็ดธรรมดาแหละเฮ็ดห่อละอิ่มนี่ละ
เออ <chuckles>
เฮ็ด
โอ้ห่อละอิ่มนี่
อันนี้เราเฮ็ดไว้
เออ
เฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
กินไว้ให้พี่น้อง FC ที่เพิ่นมาเนาะ เรา
จ้ะ
แม่นครับ
สิได้เป็นของฝากของต้อนแหน่
เพื่อว่า เพื่อว่าเพิ่นมาก็สิได้ฉุกเฉินให้กิน
บ่แม่นว่าเราสิ เพิ่นมาเพิ่นก็สิถ้าเอาแต่อิหยังนำเพิ่น
<chuckles>
มันบางทีมันก็เขินเนาะพ่อเนาะ
แม่นถูกต้อง <coughs> แม่น
เราบ่มีของฝากแหมบ่มีของฝากเพิ่นน่ะให้แบบอย่างน้อยเราก็มีส้มปลาส้มงัวส้มหยังไว้แหน่
เออ
แม่น
แต่ส้มปลานี่สิเป็น signature อยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าปลาอยู่นี่มันหาง่ายแต่ว่าเนื้องัวก็สิแบบ มันแพงเนาะ
เออ แต่ไอ้หมูหมู่บ้านบ่ได้ของฝากเพิ่นเพิ่นอยู่บ่เป็นที่จ้ะเพิ่นไปเรื่อยๆ <chuckles>
<laughs>
แม่นอยู่พี่น้อง
เพิ่นบ่ได้กลับบ้านเพิ่นเป็นเที่ยวเพิ่นไปเรื่อยๆจ้ะลงใต้
ไอ้หมูไอ้หมู
จ้ะ
เดี๋ยวมีโอกาสเราก็สิแวะมากินข้าวกินน้ำดอกว่า พาแฟนพาหยังมากินข้าวนำเด้อซั่นว่า
จ้ะบัดนี้ก็ตำแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
สิห่อเด้อพี่น้อง
อันนี้สิได้ห่อจ้ะ
ครับ เราสิตักออกคาครกเลย
โอ้ยลม
ครับ ขอลองห่อเบิ่ง
<laughs>
ครับพี่น้อง
คันมันห่อใหญ่แล้วเราก็ตักออกจักหน่อย
ยังไง
พ่อใหญ่เจ้าจะไปเฮ็ดเป็ดปานนั้นเอามือเฮ็ดเออเฮ็ดเพิ่นก็ไปข้างในจั่งซั้นนำเออ
เอาพี่น้องตอนนี้คือ
พ่อใหญ่ปอมบ่คือ <laughs>
ก็บ่เคยเฮ็ดคนดอกพี่น้อง
เออๆนั่นล่ะจั่งซั้นล่ะเราก็เอามือดันไว้
ดันจั่งซี้เนาะ
เออ นั่นล่ะ
โอ้ย
อันยามเฮ็ดปีกเออบัดนี้หักเข้าไปเลยบัด
หักมาจั่งซี้
แม่น คันมันบ่ตรงกันเราให้มันตรงเออนั่นล่ะหักเข้าไปเลยบัด
ให้ดันมือเดียวแล้วก็หักมา
เออดันมือเดียวแล้วก็หักเข้าไปเลย
เอาพี่น้อง
ตอนที่แรกเราก็พยายามอั่นดันไว้หม้องกลางๆจั่งซี้
เด้อครับพี่น้องเราบ่ได้เฮ็ดขายเด้อ
เออ
ความสวยงามบ่เอาไว้ทีหลังพี่น้อง
<laughs> เออ
ครับ
เราบีบขึ้นจั่งซี้อย่าให้มันตี เออนั่นล่ะบีบให้มันเป็นหลัง
สองอันแล้วเด้อ
กลมๆมันจั่งงาม โอ้พ่อใหญ่นั่นเฮ็ดหยังน้อบาด
เฮ็ดบ่เป็นมันสิ
<laughs>
เดี๋ยว แม่นบ่ เราต้องไว้จั่งซี้แม่นบ่
จ้ะ เออ เราเอาบัดนี้เราก็เอาใส่มุมทางนั้น เนี่ยแม่ว่าคันหล่อมันสิเฮ็ดได้งามก่อนน่ะ พี่เด้พ่อใหญ่หนังยาง
อันนั้นก็ได้ อันนั้นล่ะงาม
ไผคือกันได้ก็ได้ แต่
แล้วแต่ถนัด
กี่บ่มีด่างบ่มียางจักเที่ยดอกก็ยังอั่นเฮ็ดสมได้อยู่ดอก
เบิ่งเด้อพี่น้อง
กำลังสิงาม
อย่าว่ากันเด้อ
เออ
คนเราเนาะ ถ้าบ่ลองก็บ่รู้เนาะ
บ่รู้แหล้วสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เรามัดรอบเดียวก็ได้
บ่
เออ
ผมสิมัดสองรอบเพราะว่า มันคือจั่งมัน อ๋อ เริ่มได้แล้วแม่นบ่พี่น้อง
เออ นี่โอ้
นี่
พี่น้อง งามแล้ว งามแล้วนี่
<laughs>
นี่ งามแล้ว
ดีใจเด้อมื้อหนึ่งนี่
<laughs> เริ่มงามแล้ว
เฮ็ดจั่งซี้
เออ
มาเด้อพี่น้อง ลุ้นไปนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ส้มนี่ผมว่าใส่ครกตำนี่คลาสสิกดี
แม่น
มันเข้ากันดีพี่น้องมันเข้ากันดี
ผู้ลางคนก็คันเอามือคั้นเพิ่นก็สิว่าเป็นตาขี้เดียดแท้ก็สิว่าเนาะ
แม่น แต่ก็แล้วแต่เนาะ เราก็เฮ็ดได้ทุกอย่างแหละ สิเอามือเอาหยังคั้นได้หมดล่ะ แต่อันนี้คือผมสิอยากตำเบิ่งว่ามันเข้ากัน แบบมันเข้ากันดีอะ
อืม
นี่
เออ นั่นล่ะ สวยงามแล้ว โอ้ เฮ็ดงามแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาพ่อใหญ่ ปื๊ด
อันนี้ห่อพิเศษเด้อครับ
พ่อใหญ่เจ้าก็เอาช้อนแตะแตะแตะเข้าให้มันเป็นนั่นงามๆแต่มันจั่งบ่เปด
ผู้ใดสิกินห่อของไผเบิ่งไว้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมา <laughs> สิได้กิน อยากกินของพ่อปอมนี่กินห่อเดียวนี่สองคนพอดีอิ่ม
บ่แม่นสองแล้วเบิดครอบครัวพู้นล่ะ <laughs>
แต่ของผมนี่ห่อหนึ่งอิ่มคนหนึ่ง
เออ
ต้องบีบเข้าไปแม่นบ่แม่
แม่น อือ เราบีบ เออ จั่งซั้น เราบีบเข้า
อันนี้ห่อละ30 บาทเด้อพี่น้อง
โอ๊ย 30ก็ญาดกันพู้นล่ะ บ่มีตองเนาะ
เพราะว่า
มีแต่เนื้อคักคักเลย
ห่อใหญ่ห่อใหญ่พี่น้องห่อใหญ่
แม่น
เฮ็ดฝากพี่ฝากน้องให้สะใจไปเลยอะ
น่ะ
คล้ายๆว่าพอแกะใบตองออกมาเนี่ยแบบอิ่มเลยล่ะ
อืม
นี่สมใหญ่เด้อครับ
อืม โอ้ ผ่านผ่าน ห่อนี่งาม ผ่านเลย
เคยจะซื้อเขาเจ้ากินมาเฮ็ดเองเป็นไดล่ะ
เออ <laughs>
<laughs> อยู่กรุงเทพก็ซื้อกินดู๋เดะพี่น้องแนวหมู่นี้เพราะว่ามันก็ยามเราคิดฮอดบ้านเนาะเราสิเป็นเน้นอาหารบ้านเราเดะ
ค่ะ
ถ้ามื้อใดแบบเหงาๆคิดฮอดบ้านนี่เอาแล้วได้กินอาหารบ้านเรานี่สิมีความสุขอะ
อืม คือได้กลับบ้านแม่นบ่
แม่นครับแม่น กินไปก็คิดไปฮอดบ้านโอ้กลับไปบ้านนี่สะใจคักคักเด้อว่ะ
ผู้ลางคนน่ะมาฮอดบ้านกูสิหากินให้มันอิ่มๆซุอันซุแนว
แม่นครับ
กลับลงไปสู้งานต่อพี่น้อง โอ้ ลมก็แรง
นี่แหละครับเป็นว่าลมพัดตึง
ป๊าดพ่อใหญ่ แม่นห่อส้มรึแม่นห่อหยัง
ใหญ่ดิ
กันน่ะพ่อใหญ่
<laughs> ผมว่านี่ผู้ใดมานี่สิจับของพ่อปอมก่อนเลย คือแบบสะใจไปเลยอะ
เอาห่อเดียวพอเลยแม่นบ่
เออ
กันน่ะพ่อใหญ่ เออ พี่น้องเบิ่งห่อส้มพ่อใหญ่ปอม
นี่มั่วบ่เป็นเนาะ
ยกขึ้นมาเฮ็ดดีๆกันน่ะ
ก็พี่แล้วเนาะ
เอายกขึ้น เออ เพิ่นน่ะพี่น้อง
ใส่ยางบ่ได้ดิผมเอา ปอกกล้วยมัดเลยดิ
ห่อส้มพ่อใหญ่ปอมพี่น้อง
บ่สิกินเว้นตินี่
<laughs> คืออยู่ <laughs>
ของไผของมันเด้อ
พี่น้องขอห่อส้มซอยเพิ่นก่อนสิบ่แล้วง่ายครกหนึ่งพู้นเดะพี่น้องมันบ่แม่นน้อยๆจ้ะ
บ่แล้วถ้าแม่บ่มาเฮ็ด
อ่ะจ้ะจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า โอ้ เป็นไดสุดใจมื้อนี้
นี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดแล้วแล้ว
<laughs> แล้วพ่อปอมเพิ่นไปยามด่างเพิ่นอยู่ทันได้มา
จ้ะ เราก็เลยปิดคลิปก่อนเนาะ
ก็เลย ครับปิดคลิปก่อนเพราะว่าเราสิได้ไปหาจมปลาจมหยังต่ออยู่
จ้ะ
พอดีไอ้พ่อสุขเพิ่นนัดไว้ล่ะจักสิได้ไปบ่ดอกอั่นเพิ่นว่าประมาณ9 โมงว่าซั้นตอนนี้ก็ใกล้แล้วว่าซั้น <laughs> ก็นี่ครับ3 มื้อ 3 มื้อกินได้
จ้ะ 3 มื้อมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ
ครับผมเดี๋ยวก็นี่เด้อพี่น้องมันสิมีอันนี้เป็นของพ่อปอมเพิ่นจับ
จำไว้ <laughs> จ้ะ
ผู้ใดมาทันห่อนี่ได้กินชัวร์เลยฝีมือพ่อปอมอันนี้ก็สิเป็นแม่ทองล่ะเน้นๆครับผมนิดหน่อยผมก็สิขี้ร้ายแม่ทองก็งามๆแหน่ล่ะพู้นล่ะ
จ้ะ เออ คือกันนั่นล่ะ
<laughs> ครับผม3
อัน
มื้อกินได้ก็ผู้ใดมาก็เฮ็ดอันนี้ก็สำหรับยาม FC เพิ่นมาหาเนาะเพิ่นมาเยี่ยมมายามเราก็สิได้มีของฝากของต้อนเพิ่นแหน่หรือก็สิได้กินเลยมาฉุกเฉินเราก็สิได้แกะสู่กันกินเลยสิมักสุกมักดิบกินได้หมด
จ้ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแหน่เด้อครับติดตามเบิ่งของพ่อปอมถิ่นฐานบ้านเกิดแล้วก็วิธีการทำต่างๆสิเป็นสูตรโบราณของพ่อปอม
จ้ะ
สูตรโบราณที่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ